สปาเกตตี้ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ที่เส้นเหนียวนุ่มหอมมันกำลังดี เป็นเมนูที่ผสมผสานความอร่อยสไตล์อิตาเลียนกับรสชาติแบบไทยๆได้อย่างลงตัว เราจะเริ่มจากการนำไข่เค็มมาผ่า จะใช้แต่ส่วนของไข่แดง ผสมกับน้ำเปล่าและน้ำพริกเผา น้ำมันหอยและซีอิ๊วขาว ใช้ช้อนบดส่วนผสมจนเข้ากัน แล้วตอกไข่ใส่1ฟอง ตีตีไข่จนเข้ากัน ทุบกระเทียมแล้วสับหยาบ ตามด้วยหอมใหญ่หั่นชิ้นใหญ่กำลังดี และตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงซอย จากนั้นจะนำปลาหมึกมาหั่นเป็นชิ้นๆ ลวกเส้นสปาเกตตี้พอสุกให้ได้ระดับอัลเดนเต้ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราจะเริ่มผัดกัน ด้วยน้ำมันพืชลีลาคุณค่าดีๆจากสวน 100% การันตีรสชาติโดยเชฟระดับสากล ใช้ได้ทั้งทอดผัดอบครบจบในขวดเดียว คุณค่าทางโภชนาการสูง ตั้งไฟให้น้ำมันร้อนกำลังดีแล้วใส่กระเทียมและหอมใหญ่ลงไปผัด ตามด้วยปลาหมึกและซอสไข่เค็มที่เราเตรียมไว้ ใส่เส้นสปาเกตตี้และพริกแดงซอย ผัดให้ซอสไข่เค็มเคลือบเส้นสปาเกตตี้ พริกไทยดำเล็กน้อย จัดเสิร์ฟพร้อมจัดแต่งจาน เส้นสปาเกตตี้เหนียวนุ่มคลุกเคล้าซอสไข่เค็มที่หอมมันกำลังดี กลมกล่อมลงตัวมากๆ หาซื้อน้ำมันพืชลีลาได้ที่โลตัส โลตัสโกเฟส 7-ELEVEN Tops ซีเจ มอร์ กูร์เมต์ มาร์เก็ต ร้านค้าชั้นนำและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ